สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะเราอยู่ที่คาเนซาวนั่นเอง เป็นเมืองที่อยู่ในเกาะ Madeira นะ วันนี้ลมแรงมาก มากๆ เดี๋ยวไปหาที่ถ่ายรูปก่อน ตอนนี้เราถึงทางลงหาดแล้วนะ
ซึ่งทางลงหาดนะก็จะมีติดป้ายไว้อ่านว่าเพนยา แปลว่าหาดทรายเล็กๆนั่นเอง
แต่วันนี้ลมแรงน่าจะลงเล่นน้ำไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรลองไปดูก่อน เรากำลังลงไปหาดกัน ตอนนี้เดินมาลงมาถึง yes okay ตอนนี้เดินลงมาถึงหาดแล้วนะ ก็คือ ลมแรง คลื่นแรง น่าจะห้ามลงเล่นน้ำแหละ เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วย ให้ดูบรรยากาศของหาดนะ อันนี้เป็นหาดจริงๆของที่นี่นะ จะเป็นหาดสีดำ แดดร้อนไม่ไหวนะตอนนี้โอ้ แดดแรงมาก แล้วก็ร้านตรงนี้มันจะมีเป็นร้านอาหาร อยู่นะ แต่วันนี้ก็ปิด
ที่นี่ปกติก็จะมีให้เช่าเป็นเตียงผ้าใบนะ สอง ยูโร แล้วก็มีให้เช่าร่มในราคา หนึ่งจุดห้า ยูโรนั่นเอง
คลื่นแรงมากนะ
ก็ในเมื่อไม่ได้ลงเล่นน้ำนะ แต่เราก็ต้องหาทำนะ ถ่ายรูปสักหน่อยนะ ก็ต้องขอบคุณสามีนะที่แบบพยายามอดทน <laughs> ถ่ายรูปให้เราเนาะ ก็รูปที่ได้มาก็เยอะมากๆเลยนะ ก็กดรัวๆไปเลย ก็ถ่ายร้อยรูปนะ ใช้ได้ประมาณสองรูป แต่ก็ โอเคแหละ <laughs>
นี่ทรายมันเป็นสีดำนี้นะ บรรยากาศดีมากนะ แต่ว่าลมแรง แล้วก็ลงเล่นน้ำไม่ได้ น้ำเย็นมาก ก็เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปไปแล้วนะ ถ่ายไปเยอะเหมือนกันนะรูป ไป หลังจากที่นั่งตากแดดนะ แล้วก็ถ่ายรูปแล้ว ตอนนี้เราก็กลับ กลับกันเถอะ เล่นน้ำไม่ได้
ก็จะให้ดูนะระหว่างทางที่กลับขึ้นไป ที่รถนะก็ สองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นแบบ ภูเขาต้นไม้นะสวยมากๆเราก็เดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะบริเวณนี้ก็จะมีที่จอดรถให้กับนักท่องเที่ยวนะสะดวกสบายมาก เดินก็ไม่ได้ไกลมากนะแถมวิวดีอีกต่างหาก ดูวิวรอบๆ ก็ระหว่างนี้นะจะขับรถขึ้นไป บนเขาเรื่อยๆนะหา จุดสวยๆถ่ายรูปอีกสักหน่อยหนึ่งนะเราอาจจะขึ้นไปบนจุดชมวิวบนเขานั่นเอง ระหว่างนี้ก็ดูวิวข้างทางนะซึ่งเป็นวิวภูเขาต้นไม้นะเขียวๆตลอดทั้งทางเลย ก็เมื่อกี้ได้แวะถ่ายรูปข้างทางเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะไปบริเวณจุดชมวิวข้างบนเขากัน และจุดชมวิวต่อไปก็มีชื่อว่า Miradouro Ponta do Rosto นะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะ พยายามแล้ว อ่านยากมาก อ่ะ เมื่อมาถึงนะ จอดรถเรียบร้อยก็จะเห็นร้านขายของที่ระลึกนะ ซึ่งเขาเอาหินเอาไม้มาแกะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ก็ตอนนี้พาเดินไปดูรอบๆจุดชมวิว แต่อย่างที่เห็นตอนต้นคลิปเนาะก็คือสภาพอากาศไม่ค่อยดีนะ ลมแรงแล้วก็ ท้องฟ้าไม่ค่อยปลอดโปร่ง
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวเนาะที่สวยมากๆเลย
ก็แวะถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่งนะ กับจุดชมวิวเนาะ แต่ก็พยายามไม่เดินออกไปมากนะ เพราะข้างหน้าเป็นหน้าผานะ แล้วก็ค่อนข้างอันตรายนั่นเอง
ตรงนี้เขามีขายเป็นแบบเมล็ดพันธุ์นะ เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ น่ารักมาก
ก็หลังจากที่ถ่ายรูปชมวิวอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะ ก็ได้เวลากลับแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย